Introducing your champion.
Have you prepared for your end? I have.
มันก็ค่อนข้างดีขึ้นนะมิ้นหลังจากที่เรารู้ว่าคนกลุ่ม อี เอส พี ออก
และอนาคตอะไออนาคตไอ้ข้างข้างข้างล่างข้างล่างนั่นน่ะ มันจะมีให้เล่นข้างล่างหัวนั่นน่ะ ตึกนั่นน่ะ
มันแค่
Study the land.
มันแค่ บี ซี background เฉยๆพี่แม่
Find our advantage. Then we drop.
โอ้ย น่าจะมีก็ได้
Battle lies below.
ไปสีฟ้า
Let's go this way.
เตรียมตัวรับมือให้ทันเจ้าคนใจร้าย
หมิวใช่ไหม
ศัตรูศัตรู
<laughs>
All Father, give me sight.
ว่า
แล้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาตีกันข้างหน้าเว้ย
ว แล้วต้องมีอาวุธให้พร้อมก่อนนะ
เจอแมท
Let's explore this way.
เดี๋ยวอาวุธก่อน
Round one.
แต่มึงเจอแมททิป กู
Beginning ring countdown.
อะไรนะ
ไปปาไปปา ระเบิดรอพี่แม่
We have the benefit. We are inside the ring.
มาแล้วมาแล้วอะไรอะไร
อ่ะ พี่ได้วิงแมนแล้ว
ไปปาระเบิด รอ
Might be something good this way.
เราต้องไปทำการฆ่า มันก่อน
Extended sniper mag here. Level four.
Got an optics here. Sniper.
Might be something good this way.
มึงเราเข้าไปเจอข้างบนกันปะเดี๋ยวกูดูให้ว่าเหลือกี่ตัว
<laughs>
Marking out.
เออสี่ตัว เราเก็บสี่ตัวไหวปะวะแต่เรามีแค่สามตัว
ทำไมมึงไม่เก็บเกาะทองไอ้เกาะฟ้าไป
เราจะไปเก็บข้างบนกัน มึงเอาพวกอาสตาขึ้นไปได้ปะ
โหดขนาดนั้นเลยเหรอ
Star here.
เอาพวกอาสตาขึ้นไปได้ปะ
New kill leader appointed.
เออเอาเนี้ย มีใครเอาไหม
Optics here. Mid-range.
Careful, new kill leader.
ยังไม่มีปืน
ไปไวสัตว์
ไว้ก่อน
Arc star set. Scanning the area.
ว้าว
ไม่เห็นเลยสักตัวไม่เห็นเลยสักตัว
Fires at me. Throwing thermite.
มีเฮล
โอ๊ย โอ๊ย
เม
สองตัวต้องลุมกูด้วยอ่ะ
ล
อ่ามาแล้ว
Contact with enemy.
ยิงไม่โดน
เมลอยู่ไหน
Spotted.
โอ้ ก็แตกก็แตก
โดน
Enemy down. Just giving my shield a recharge.
เหลือตัวเดียว
More enemies down.
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ
ปล่อยใหญ่เลย
Broke their shield now.
ยิงเขามาเอามิ้นขึ้นมาก่อน
Oh, Lifeline's got your back. Recharging my shield.
เฮ้ย
Stay one.
ทำไมไม่เรียกล่ะ ฉันเล่นไม่เก่งตรงไหน
New kill leader.
สงสารคนที่ตายแล้วนะครับ
Watch for them.
ยังมีคนจดจำเขาได้อยู่ไหม
ใครเหรอที่ตายอ่ะ
ฉันเล่นไม่เก่งตรงไหน
ใครอ่ะที่ ตาย
Just giving my shields a recharge.
กูสาปาทั้งระเบิดแล้วก็อาร์คตาย ไม่ได้เฮียอะไรเลย แถมโดนยิง
Eyes are open though.
ใครที่ตายวะล่ะ
หมดอายุอยู่แล้ว ไม่มีใครจดจำเขา ได้เลย
Got our squad mate's banner.
เฮ้ย
Healing up. Eyes are open though.
เฮ้ย
เงียบกริบ
พี่ต้องหาฮาวอกเล่นแล้ว
ทำไมแผนการเติร์ดนั้น ทำไมทำไมแผนการเติร์ดนั้นไม่มีฉันอยู่ <laughs> assist สาม ทำได้อีกนะ
เอปะ
มีทำได้อีกนะ
เอไหม
Say one, we're all inside this ring.
ยี่สิบ assist ก็มีนะมิ้น
เอ ฉันเล่นไม่เก่งตรงไหน
ตีดื้อ ตีดื้อ กูเห็นพี่เมย์เล่น Wingman กูอยากเป็น pro player แบบพี่เมย์กูก็เลยถือ Wingman ด้วย
หมิวโยนทิ้งเลยด่วนด่วน เอ้
<laughs>
ย
ไม่โดนเลยพี่เมย์
ไม่มีสกอร์
It's all right. Just giving my shields a recharge.
เดี๋ยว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 
ไม่ยิงแล้วพี่เมย์หนูยิงไม่โดนเปลี่ยนปืน
แม่ขึ้นมาได้พอจ้าเว้ย
พี่ไปแล้ว พี่ไปแล้วพี่ไม่ขึ้นอ่ะ
โอ๊ยเป็นอะไรอ่ะ
พี่จะลง พี่อยู่ในรูแล้วนะ
น่าจะเล่นตะโขบ
Let's explore this way.
พี่อยู่ในรูแล้ว
เคเคหมิวไป
ไปไหน ไปไหนได้บ้าง
ลงไปไงลงลง
Scanning the area.
อุ้ยมันตามขึ้นมา ว่ะ
Half the squads remain.
ลงล่างได้ปะ
ไปดิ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 
This way, let's go.
เนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่หนีมานี่แล้วนะ
Let's go this way.
Healing my wounds.
ฉันอยู่ข้างล่าง
They spotted me. I'm taking shots.
ฉันอยู่ล่างนี้นะ
Let's go.
นี่อะไรวะยิงนัดเดียว
Taking a moment to heal.
พี่อ่ะเอเนจีใช้
Heavy ammo here.
นี่นี่นี่ นี่
Extended light mag here. Light ammo here.
อยากเล่นไอ้นี่
Recharging my shields.
อยากได้สอยากได้สไนอ่ะเจอแล้วบอกเพราะว่า
Let's explore this way.
มีของครบมากเลยอ่ะ
คบกับเราไหม อ่ะกริบเลย
<laughs>
เหมือนกับเสียงหายไปแล้ว
ให้เจอ snipe บ้างปืน snipe snipe เลิก
Optics here. Sniper.
sniper ไม่ฉันต้องการแค่ปืนอยากได้ปืน
ทำไมเขาไม่ตามเราอ่ะทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าเราจะ team up แค่นี้
Taking a moment to heal. Marking our surroundings.
เขายิงเหรอเขาอยู่ข้างบนว่ะ
Contact with target.
อ่ะพี่เมย์เจอปืนป่ะอยากได้ปืนอ่ะ
พี่ไม่เจอเลยเลยแหละพี่เจอแต่
ไม่ไม่
สโคป
เออ
Level one.
เออ
Patching myself up.
อยากได้แค่
โอ้ย
สไนนั่นแหละพี่ไม่เจอเลย
อยากได้แค่ปืน
เขายิงกันข้างหน้า
ไม่เอามึงมาช่วยกูหา
อยากมีส่วน
snipe ให้กูดีกว่า
อยากมีส่วนร่วม
เอ้าเออแม็กอยู่ดีๆแม็กก็หายเราวิ่งกลับไปเอา
ฉันไม่ได้ไปขโมยจากมือใคร
<laughs>
มันอยู่ที่
จ้ะ
พื้นเอง
New kill leader, go and watch out.
ถ้าอยากได้ขนาดนั้นน่ะทำไมไม่ถือไปด้วยตั้งแต่แรก
นะนะ
พยายาม
นะ
เฮ้ยหนูอยากไปเติร์ดฝั่งโน้น
ถ้ามึงเจอ
แต่พี่ไม่ค่อยจะมีกระสุนเลย
snipe ให้กูนะ ถ้ามึงเจอ snipe ให้กูกูจะพร้อมทุกที่ที่มึงจะไป
เต็มแล้วนี่
ฉันจะไปทุกที่
เต็มไปหมดแล้ว
Here's your birthday present.
กระสุนก็คือเต็มกระเป๋าไปหมดแล้ว
เอาของแต่งไปก่อน
Extended sniper mag here.
ฉันแค่เจอ
Level two.
snipe ถ้าเธอจะให้ฉันเข้าฉันก็จะถามเธอว่าให้เข้าลึกแค่ไหน
มี โอ้ย
<laughs>
อ่าอยากได้คิวอะอยากมีเจ็ดสิบ damage
นี่แน่
Backpack here.
ทำไมฉันมีอยู่ เจ็ดสิบ damage เองนะทุกคนฉันยิงไม่เก่งตรงไหน
Level two.
คำถามที่ว่าทำไมฉันไม่เก่งตรงไหนทำไมฉันได้ assist สาม
ฉันได้เจ็ดสิบเอ็ดฉันไม่ได้ยิงตรงไหนแล้ว
ชนะ
กำลังยิงกันมันเลยไปเลยไปเลยไปเลย
ฉันไม่ได้ยิง
แล้วทำไมเรากลับมาที่เดิมวะ
เลยไปเลย
เขายิงกันเสร็จแล้วพี่เมย์ไปก็มี
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
Enemy spotted.
เสร็จ
ไปก็มีแต่ตายเกาะม่วงเกาะทอง เกาะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
Replicator on high.
ไหนอะ เราจะลงไปข้างล่างเหรอ
ก็มันอยู่ข้างล่างกันเนี่ย
อยู่ตรงไหนอะ
เหมือนจะจบแล้วเปล่าวะ
Scanning the area.
<laughs> ยังยังยัง
เขาอยู่นี่พี่เมย์เขาไม่ได้อยู่
Hostile right here.
นี่ไง
Hostile spotted.
เนี่ยเนี่ยมีตี้มาเสริมทัพแล้วด้วย
Enemy shield broken. Opening fire.
Reloading.
โอ้โอ้โอ้
Recharging my shields.
เสือกไอ้เหี้ย
Reloading. Enemy spotted.
ข้างๆนี้มีสไนนะยิงแม่นด้วยสายเติร์ดไอ้เหี้ยข้างในอ่ะ
เข้าเข้าเข้านี่เข้านี่เข้านี่
นี่นี่นี่
เจ็บนะ พี่เมย์พี่เมย์มีตัวมีตัว third ต่ออีกนะ
อ่า
นั่นน่ะเออยิงอยู่
Listen up, I'm getting shot at. Recharging my shields.
มีสไนนะอย่ายิงกูใหญ่
ข้างในข้างในข้างใน
ใครมี assist
Broke their shield now. Reloading.
ปิดประตูด้วยเข้ามาแล้วปิดประตูด้วย
Work. We defeated the kill leader. One minute remains. The ring is close.
เดี๋ยวพี่พี่พี่ขอ scope พี่ขอ scope
ไอ้
ไม่อยากได้
พี่ขอ scope พี่ขอ
scope หายไปไหนอะ
scope พูดสองที
คูณสองอยู่ไหน
Recharging my
หายไปแล้ว
อยากได้ มาเปิดประตู
เนี่ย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 
Close range. Just giving my shields a recharge.
อ้าวอันนี้มันไอ้นี่แล้วนี่
โต เขาไม่ใช่กินโต
Less than thirty seconds. Rings nearby.
อ้าวเดี๋ยวกูออกไงอะ ทำไมอยู่ดีๆก็
ข้างบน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 
Reloading.
ไอ้วัด
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เออเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
Getting shot at.
ข้างหลังเข้ามา
Void running.
I'm spotted, taking fire.
โอ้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 
ก่อสับก่อสับก่อเลยมีก่อเยอะแยะสับก่อ
Listen up, the ring's moving.
Need to recharge my shield.
เฮ้ยพี่ไม่มีเลยอะ
Just giving
Trust in the All-Father.
ดี เตรียมรับมือเตรียมรับมือ
Come on, say hello.
เออ กูไม่ได้ใช้แล้วมั้งสไนอะ
Recharging my shields.
พี่มาแล้วพี่มาแล้วเข้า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 
ที่อื่น
เข้าเข้าเข้า
เฮ้ยเฮ้ยมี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 เยอะเยอะเยอะ
มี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 
ที่อื่นยิงข้างบน มองมองมองสแกน
Recharging my shields.
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างหน้าบ้านเรา เลย
Contact with hostile. Recharging my shields.
ไอ้เหี้ย
<laughs>
กูไม่เล่นแล้วสไนไอ้ตัดทิ้งให้หมดไง
Making contact with enemy.
โอ้โหไม่มีระเบิดโคตรเกลียด
ยิงมันยิงมัน
มาแล้ว
All Father, give me sight.
ขวา
Throwing Arc Star.
Throwing Arc Star.
Frag out.
Broken enemy shield.
โดน
Opening fire.
โดนโดนโดนล่วงล่วงล่วงเข้าเลยเข้าเลย
โดน
โดนโดนโดนก็แตกก็แตก ก็แตกก็แตก
หายไปไหนแล้วอะ
ก็แตกก็แตก เอาเลยเอาเลยเหลือแค่ตัวเดียว อ้า
ขอคิวบ้างได้ไหม
<laughs> พี่พี่ไม่ได้ยิงพี่ไม่ได้ยิง
ถ้าเธอจะอนุญาตให้ฉัน
พี่ไม่ได้ยิงพี่ไม่ได้ยิง
My shield.
เออ อันหนึ่งเด้
assist ฉันหกแล้ว
อันหนึ่งเด้
พี่ไม่ได้ ยิง
I'm hurting.
พี่ไม่เกี่ยว
อันหนึ่งเด้ ยูเด้
แต่ทุกคนจะใจดีเดี๋ยว ฉัน
Ring's not too far. forty-five left.
อับซาเย เอ้ย มึงเจอ alternator กูไอ้สัตว์มึงไม่ต้องเข้า care package ก็ละลายได้
ฉันยิงไม่เก่งตรงไหน
Up. We're close to the ring.
เฮ้ยสแกนมาว่ะ
Scanning the area.
เฮ้ยอยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา
ไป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 
ขวาข้างหน้า
โอ้ยสะใจ
ถึง damage ฉันจะแค่หกร้อยแต่ฉันก็ยิงนะ
อยู่ไหนวะ
Ten seconds. The ring's close.
ไปเลยไปเลยไปเลยอย่าอย่ารออย่ารอวงสามแล้ว เราต้องสลิงขึ้นสลิง
ซ้าย
ไม่ไม่เราไม่สลิงขึ้นเราวิ่งตรงเลยวิ่ง
Might be something good this way.
ตรง
Heads up. The ring's moving.
Marking up enemy over there.
มันอยู่บน นี้
You hear that?
ก็จะขึ้นไปเจอ มันใช่ไหม
There's a care package coming down.
อ่ะ จะได้ขึ้น
ไม่ไม่ไม่ มันจะยิง
ขึ้นก็ได้นะขึ้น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 ก็ได้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไปดีกว่า
กดมันโดนยิงกด มันยิงกดเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
Calling in a lifeline package.
เฮ้ยมันยิงผม
ก็ก็แตกก็แตก
อ๋อขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนมันต้องมาหา
พี่อยู่ข้างบนตรงไหน
Backpack here. Level three.
I need it.
Scanning the area.
ไปไหนแล้วอะ
Right, right here.
ตีขวา มันเจอตีอื่น มาทุก
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ขึ้นเลย
ตัวตัวกอแตก
รอพี่ก่อนรอพี่ก่อน
กอแตกกอแตกกอแตกเอาให้ตายเอาให้ตาย
รอรอพี่ไปลาดก่อน
กอแตกกอแตกกอแตก
รอพี่ด้วย รอพี่ด้วย
ถอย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 
รอพี่ไปลาดก่อนรอพี่ลาดก่อน
ไปแล้ว พี่เมย์ถอยก่อน
รอพี่ลาดก่อน
จะล้าอะไรล่ะ เอ้ยของกูหมดเลยตรงนั้นอ่ะ กูปาระเบิดอัดมาหมดเลย แล้วดูพี่แกดิสบายดีไม่เป็นไร
นะ
Less than one minute. The ring is not far.
มันสนุกมากเลยรอบเนี้ย
สายลัดเหรอเรียน รู้แล้วเหรอ
Peacekeeper here.
เรียนรู้ที่จะ
เออ
Optics here. Close range.
สนุกมากจ้า มึงรู้ป่ะกูถือปืนอะไรกูถือ alternator กูจะเท่
ว่า Alternator กู ดีใจกูได้มาสอง kill แล้ว ถึงแม้ว่ากูจะเกือบเจ็ดร้อย damage ก็ตาม
พี่เมย์ทำไมทำแบบนั้นเพื่อน
ถึง ถึงแม้ว่า กูจะยิงอาจจะไม่เท่าคนเอ้ย
Ten seconds, the ring's just ahead.
อาจจะยิงไม่เท่าคนอื่น แต่กูก็ยิงนะ
ทำไมพี่เมย์ทำแบบนั้น
หมอหมอเหลือนิดเดียวหมอเหลือนิดเดียวเอา
โอ๊ยทำไมเดฟ
Need to recharge my shields.
ถอยมาถอยถอยมาฮิวเลยถอยมาฮิวเลยถอยมาฮิวเลย
เดี๋ยว
Oh, your feet.
ถอยไป ฮิวเลย
Time's got your back.
มันเห็นเราล้มอ่ะมันเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือวงบีบแล้วปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Listen up, I'm getting shot at.
Taking a moment to recharge my
ปาระเบิดอัดได้ปะปาระเบิดอัดไปได้ปะไม่ไหวอ่ะ โอ๊ย
เข้ามาเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาเลย
เดี๋ยวนะ
โอ๊ย
พี่ขอฮิวก่อน
โคตรแรง
Need to recharge my shield.
แดดหน้าโคตรแรง มันอยู่แดดแต่มันไม่ตายอย่างแดดแรง ไม่ต้องออกไปนะแดดแดดแดดแรง
โอ๊ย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 ไอ้เหี้ยกูติดอะไรวะเนี่ย
<laughs>
เออพี่เมย์พี่เมย์ข้างหลังระวัง
ใครเขาแดดตายแน่นอน
เอาโดนข้างหลังตาย
Thereby, one minute to close.
อย่าเข้าประตูนะแดดแรง
And I got you.
พี่เมย์มันเข้ามานะ
มิ้นหาของ
เออไม่มีไม่มีของเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Recharging my shields. forty-five seconds. Rings close.
เฮ้ยมันทำประตูวาร์ปอ่ะมันไม่ตายเหรอวะวาร์ปอันนั้น
ตายตายเดี๋ยวก็ตาย
ประตูวาร์ปอันนั้นน่าจะตาย อยู่ไกลอ่ะ แดดโคตรแรงรีบไปเลย
Thirty seconds.
เฮ้ยมันเปิดผีมันเปิดผี
Rings
เปิดผีพาเพื่อนกลับมาปะวะ อ๋อมันโดนอีกที่เหรอ
อยู่ไหนวะอยู่นี่เหรอ
อุ้ยมันลาดพี่เมย์อ่ะแก้แค้น
Only one squad left.
ตายนะ
เดี๋ยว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 
Giving my shields a recharge.
อยู่หลังเขา เฮ้ยวง
I'm getting shot at.
วงบีบวงบีบ
พี่ไม่มี
Shooting.
ขอทอง
กล่องว่ะ
ไม่มีไม่มี
ปล่อยไปเลยเออ
ไอ้เหี้ย ทำไมยิงไม่โดนวะกู
Shot at.
พี่เมย์พี่เมย์ไม่ให้มันออกมาไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา
เออ
ไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคิวพี่เดี๋ยวดูคิวพี่
เก่งมาก
You are the Apex Champions.
แรงอ่ะ แดดแล้วแดดหกอ่ะแรงมาก
เออ
คือตอนแรกอ่ะมันมันเหลือ lifeline สองคนน่ะแล้วเห็นกำลังงงอยู่พี่เมย์อยู่คนไหนวะ
เก่งมาก เก่งมากอ่ะอุ้ยพี่เมย์สุดยอดอ่ะมิ้นนี่เขาไม่ได้
เอ้ยดู
เดี๋ยว
assist กูด้วย